One, two, three, come on, come on.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนคณิตง่ายๆ by ครูพลอยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรของกรวยกันนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือปริมาตรของกรวยนะคะ ซึ่งหาได้จากสูตรเศษ1ส่วน3 พาย r กำลัง2 h นะคะ ซึ่ง r คือรัศมีของฐานกรวย แล้วก็ h เนี่ยคือความสูงของกรวยนะคะ โอเค ก็ ในวันนี้นะคะ สูตรเนี่ยเราจะไม่ได้บอกที่มานะว่าที่มาของสูตรเป็นมายังไงเนาะ แต่ว่าเราจะมาใช้สูตรในการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ มาดูข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ โจทย์บอกว่าแม่ค้านะคะขายขนมกล้วย ต้องการทำขนมกล้วยรูปกรวยนะคะ 20 ชิ้น ขนาดขนมนะคะสูง 7 เซนติเมตร เส้นรอบวงของฐานนะคะยาว 9.42 เซนติเมตร แม่ค้าต้องเตรียมเนื้อขนมปริมาณเท่าใดจึงจะพอทำขนมนะคะ โอเค แม่ค้าต้องการทำขนม 20 ชิ้น โดยทำเป็นรูปกรวยนะคะ ก็ น่าจะทำใส่ใบตองนะ เพราะว่าเราเคยกินขนมกล้วย แล้วก็แบบเขาจะใส่ในใบตองที่เป็นรูปกรวยนะคะ ก่อนที่จะเอาไปนึ่ง โอเคเนาะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ จากสูตรปริมาตรของกรวยเนี่ยนะคะ เราต้องใช้ รัศมีกับความสูง มาดูในโจทย์ซิว่ารัศมีมีหรือยัง รัศมีไม่ได้บอกมานะคะ แต่บอกมาว่าความสูง 7 เซนติเมตร แล้วก็ เส้นรอบวงของฐานยาวเท่านี้ โอเค งั้น สิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือหารัศมีก่อน เพราะถ้าไม่มีรัศมีเราก็จะไม่สามารถเอาไปแทนในสูตรได้นะคะ มาดูวิธีทำเลย หา R นะคะ จาก เส้นรอบวง เส้นรอบวงนะคะ สูตรก็คือ2 พาย r นะคะ ซึ่งเขาบอกมาแล้วว่าเส้นรอบวงของฐานในยาว 9.42 เซนติเมตร ดังนั้นก็แทนลงไปเลยนะคะ โอเค เมื่อเราทำการย้ายข้างเสร็จสรรพแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่า r ของเรานั้นมีค่า 1.5 เซนติเมตร โอเคนะคะ ได้ค่า r มาแล้วนะคะ เราก็ แค่ทำการย้ายข้างแล้วก็คูณหารกันปกติเลยเนาะ จากนั้นเมื่อได้ค่า r มาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปแทนในสูตรได้เลยนะคะ ปริมาตร กรวย เท่ากับเศษ1ส่วน3 พาย r กำลัง2 h นะคะ ซึ่ง h ก็รู้แล้ว r ก็รู้แล้วก็ไม่มีอะไรยากแล้วเนาะ ก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ พายใช้ 22ส่วน7 หรือใครจะใช้ 3.14 ก็ได้นะคะ ลองใช้ 3.14 ถ้า 3.14 เนาะ เครื่องหมายเท่ากับก็จะต้องเปลี่ยนเป็นค่าประมาณนะคะ แล้วก็คูณกับ r ยกกำลังสองก็คือ 1.5 ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็คูณกับ h ก็คือ 7 เซนติเมตร เมื่อเราคูณกันเรียบร้อยนะคะ เสร็จสรรพก็จะได้ประมาณ 16.485 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ โอเค อันนี้คือปริมาตรของกรวย 1 อันนะคะ หรือขนม 1 อันเนี่ย ใช้เนื้อขนมนะคะ ประมาณ 16.485 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่แม่ค้าเขาต้องการทำขนม 20 ชิ้น ดังนั้น ขนม 20 ชิ้นนะคะ ก็จะเท่ากับ 20 คูณกับ 16.485 ซึ่งคิดออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ 329.7 ลูกบาศก์เซนติเมตร จบแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับการหาปริมาตรของกรวยนะคะ ก็คือสิ่งแรกที่เราจะต้องมองหาจากโจทย์นั่นก็คือความสูงของกรวย แล้วก็รัศมีของฐานกรวยนะคะ ถ้ามี2อย่างนี้ก็คือเอามาแทนในสูตรแล้วก็จบเลย เพราะว่า1ส่วน3กับพายเนี่ยเราก็รู้ค่าอยู่แล้วนะคะ ที่เหลือก็แค่คูณเลขปกตินะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเค ไปดูในส่วนของพื้นที่ผิวของกรวยกันบ้างนะคะ พื้นที่ผิวของกรวยเนี่ย มันจะแยกออกเป็น2ส่วน ก็คือพื้นที่ผิวข้างกับพื้นที่ฐานนะคะ ซึ่งฐานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นวงกลมแน่นอน ดังนั้นตรงนี้นะคะ ก็เลยเป็น พาย r กำลังสอง ส่วน พาย rl ตรงนี้นะคะ มันคือสูตรในการหาพื้นที่ผิวข้างนะคะของกรวย โอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องมองหาในการหาพื้นที่ผิวกรวยก็คือ 1 รัศมี 2 สูงเอียงค่ะ สูงเอียงนะคะ สูงเอียงก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดนะคะ ลงมาที่เส้นรอบวงนะคะของฐาน เส้นนี้เลย อันนี้คือสูงเอียงนะคะ หรือเราใช้สัญลักษณ์ว่าเป็น L โจทย์เขาบอกมาว่าจงหาพื้นที่ผิวของกรวยที่มีความสูง 12 เซนติเมตรแสดงว่า 12 คือตรงนี้นะคะ ความสูง ตรงนี้เนาะ แล้วก็รัศมีของฐานนะคะ ยาว 5 เซนติเมตร โอเค มีรัศมีมาให้ มีความสูงมาให้แล้ว แต่ยังขาดสูงเอียงใช่ไหมคะ สูงเอียงที่เราต้องหานะคะ ดังนั้นเราก็ไปหาสูงเอียงก่อน หาได้จากไหน เราสังเกตรูปนี้นะคะ สังเกตตรงนี้ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ถูกไหม ที่มีมุมนี้เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากปุ๊บ ก็ต้องนึกถึงทฤษฎีบทพีทาโกรัสแน่นอนนะคะ ซึ่ง L ของเราตรงนี้นะคะ มันคือด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ เราก็หาได้จากพีทาโกรัสเลย ก็คือ L กำลังสองเท่ากับ 12 กำลังสองบวกกับ 5 กำลังสองนะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 169 169 นะคะ ก็คือ 13 ยกกำลังสองเนาะ ดังนั้น L ของเราก็เท่ากับ 13 โอเค ได้สูงเอียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างจบ เพราะมีสูงเอียงแล้ว มีรัศมีแล้ว ดังนั้นก็เอาไปแทนในสูตรพื้นที่ผิวได้เลยนะคะ พื้นที่ผิวของกรวยนะคะ เท่ากับ พาย RL บวก พาย R กำลังสองนะคะ ก็แทนค่าได้เลยนะคะ 22 ส่วน 7 คูณกับรัศมีคือ 5 แล้วก็คูณกับ L ก็คือสูงเอียงนะคะ ก็คือ 13 บวกด้วยพื้นที่ฐานก็คือ 22 ส่วน 7 คูณกับ 5 ยกกำลังสอง โอเค เราก็ทำการคูณเลขให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ 204.28 นะคะ บวกด้วย 78 นะคะ จุด57 เมื่อเราคิดเลขแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่าพื้นที่ผิวของกรวยนะคะ มีพื้นที่ 282.85 ตารางเซนติเมตรนะคะ อย่าจำหน่วยผิดนะ ถ้าเป็นพื้นที่เนี่ยใช้หน่วยเป็นตารางนะคะ แต่ถ้าเป็นปริมาตรใช้เป็นลูกบาศก์เนาะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับวิธีการหาปริมาตรแล้วก็พื้นที่ผิวของกรวยนะคะ จำไว้เลยว่าสิ่งที่เราจะต้องมองหาในโจทย์ก็คือรัศมีกับสูงเอียงนะคะ สูงเอียงเนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับในเรื่องของการหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของกรวยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าแนะนำก็ได้เนาะ จะได้เอาไว้ปรับปรุงในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ